นะครับ เปิดรับอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวนมอนเตล่านะครับ มอนเตล่าเยอะมาก นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นสวน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทียนทอง ตั้งกัน นะครับ มอนเตล่าก็จะขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ มีไซส์ใหญ่นะครับว่าจะเปลี่ยนกระถางให้ ไซส์ใหญ่ สูงเท่าผมแล้วครับตัวนี้170 180ได้แล้วครับเนี่ย นะครับ เราก็จะมีสมาชิกมาต้อนรับหนึ่งตัวแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ ทุกเช้านะครับของผมที่ว่าตื่นขึ้นมานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเบนซ์นะครับ หาเงินได้เป็นล้านแล้วครับนี่ นี่ก็จะเป็นนะครับ สวยๆถ้าเปลี่ยนกระถางให้จะงามเลยนะครับ ผมก็จะมาปิดไฟนะครับ ปิดไฟรอบสวนนะครับที่เปิดไว้ทั้งคืนนะครับเต็มสวนแล้วก็จะปิดไฟก่อน ไฟจะมี2ดอกอันนี้เป็นผักชีนะครับเอาไว้ นะครับที่ร้านก็จะเป็น รับจัดดอกไม้นะครับเนาะ <coughs> แล้วก็เดินสำรวจนะครับ แต่ละเช้า อันนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ ตอนนี้ก็เริ่มออกไข่แล้วเห็นไหมครับ มีไข่แล้ว แต่ว่าปลามันเยอะครับ ที่สระนะครับปลาเยอะมาก มันต่ำกระซังอันนี้ <laughs> ขาดเบิดนะครับปลาคอ การจะกินปลาคอบ่ยากครับมาหื้อเอารถนี่ครับได้ปลาคอแทนนอนครับ ทุกเช้า นะครับหลังตื่นนอน ในบรรยากาศริมน้ำนะครับ ริมสระ คุณแม่ ยังไม่ตื่นแล้วอันนี้อยู่มาประมาณ10 กว่าปีแล้วเนี่ย ตัวนี้ แม่ ทักทายด้วยเนี่ย เฒ่าแล้วครับมาตัวนี้ <coughs> เราก็จะมาปิดไฟที่หนึ่งนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีอัน ไอ้เขาห้องว่าอย่าง มันเป็นอันสวิตช์ออโต้นะครับปิดตามเวลา ผมก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับ จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็จะมีครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาแวะเวียนนะครับที่สวนนกดอกไม้สดจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้ริมนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ ริมสระฝั่งนี้เป็นมะพร้าว น้ำหอมเราก็ขายนะครับก็จะมี พวกพ่อค้าเพิ่นมาซื้อเอานะครับมาประมาณเดือนละเทือสองเทือ นะครับแล้วแต่ช่วงที่มันออกหลายนะครับ นี่จะเป็นต้นสลิงปิงนะครับผมมักหลายครับสลิงปิงเนี่ย มีหลายต้นอยู่ครับ4-5 ต้น ออกหมากเมื่อกี้นี่ก็ได้กินหลายอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบนะครับ อันนี้ใช้ใบนะครับเนี่ย ก็เอาไปจัดดอกไม้ได้นะครับเตยไล่ครับตัวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับอยู่ริมน้ำ อันนี้ก็เป็นใบพุดนะครับ จะแซมใบพุดไปนำครับ <coughs> เดี๋ยวก็บอกต้องนะครับ ปีนี้ว่าที่ได้การเอาอยู่ดอก ยังไม่ได้ตอนดอก หายอดงามๆตอนจริงเอา นี่มอนเตล่านะครับ เดินมาสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ สวนนกดอกไม้สดนะครับ จังหวัดหนองคายใครอยากมาเยี่ยมเยือนนะครับ มาได้นะครับผมนี่กับข้าวกับน้ำเลี้ยงอยู่ดอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไก่นะครับ <coughs> ไก่กับงัวมันจะเลี้ยง ใกล้กันเด้อนะครับ เพราะว่างูมันหลายครับ งูเหลือม นะครับอันนี้ก็เป็นบ่อปลา ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านที่ผมย่างมาเมื่อกี้นี้เนาะนะครับ บ่อนี้ประมาณอยู่5 ไร่ 6 ไร่เนี่ยแหละครับบ่อนี้แต่บ่ออีกบ่อหนึ่งก็ เลี้ยงปลาคือกันครับไม่ได้เลี้ยงขายนะครับเลี้ยงไว้กิน ไว้ซิดกินเก็บกิน <coughs> นี่เป็นเป็ดนะครับ คือความหมายที่เอาไก่กับงัวมาใกล้กันนะครับ เพราะว่า หนึ่งงูมันจับความร้อนเนาะนะครับงูมันจับความร้อนแบบนี้ พอมันเห็นไอ้อันใดที่มันใหญ่กว่ามันเนี่ย <coughs> มันจะบ่ค่อย นั่น จะบ่ค่อยใกล้นะนะครับ มันก็ย่านนะครับงูก็ได้นะครับ แต่ว่าก็หลายอยู่ครับลอยมากินไก่น้อย ทางเทือมันก็สิดื้อด้าน อันนี้ชื่อว่าเจ้ามีโชคนะครับ โชค ช่วงนี้เก็บอยู่นะครับ ลุงเงินเราเอาไปฉีดยาให้ นะครับ เจ้าโชคนะครับ รูปหล่อนะครับ ตัวนี้โอ้โห เพิ่นมาให้100,000เด้อนะครับ ตัวนี้ แต่ยังบ่ขายดอกนะครับ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เพราะมันยังน้อยอยู่ ฉีดยาบำรุงฉีดหยังให้นะครับ รอครับตัวนี้โชค นี่สุดหล่อนี่พระเอกในฟาร์มนะครับ นะครับ เจ้ามีโชคนะครับ อันนี้ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้หลับฝันดีไหม <laughs> เอาโอเคฮะนะครับอันนี้ตัวนี้ทองคำนะครับ แต่เป็นงัวบามันนะครับ บามัน สองตัวทองคำกับทองเงิน ทองคำ เป็นยังไง อันนี้ดูกินอยู่บ่สลิงปิง กินบ่สลิงปิงนะ ทองคำเอานะเอาไป เอาบ่เนี่ย วัวเนี่ยมันจะมีซีกระเพาะนะครับ สังเกตนะครับงัวเริ่มอ้วนแล้วครับตอนนี้ แต่หญ้าก็เริ่มไม่มี นะครับ ได้เอา เฟืองแห้งกับมันไปซื้อ มันสำปะหลัง นะครับ มาผสมคลุกเข้าแล้วก็สีดด้วยกากน้ำตาลในมันนะครับ ตัวนี้เจ้าคือเจ้าทองแดง หิวหญ้าคุณไก่นะครับ แต่เห่อๆอยู่ นะ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ ก็จะปลูกไว้เป็นสวนต้นไม้เลยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเนี่ยต้นเนี่ย สองต้นอยู่เนี่ยยังเหลืออยู่ครับ จะเป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็ ทำให้ชุ่มคอ มะขามป้อมนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เต็มอัญญาอยู่ก้อนหน้านี้เต็มหลายก็นี่ครับ เนี่ยครับชุ่มคอดีขึ้นอย่างนี้ครับมะขามป้อมนะครับ ต้องจะไปเด็ดมากินจักหน่อยหรอก ที่นี่เขาจะบ่เน้นเรื่องของสารเคมีเด้อนะครับ เราจะเน้นเรื่องของอินทรีย์นะครับ อันนี้เป็นโซนไก่ครับอันนี้ ไก่ที่บ่นอนคอกปานใดครับ ยกเว้นตัวน้อยนะครับ อันนี้เป็นเหล่ามัน ยกเว้นตัวน้อยนะครับ ตัวใหญ่นี่ส่วนหลายจะไปนอนน้ำงัวครับ อันนี้เป็นไก่ต๊อกนะครับเนี่ยไก่ต๊อก เหลือตัวเดียวครับ ขึ้นมาจากเสี่ยวตัวใดเสื่องมันบ่นี่ <laughs> ต้องใช้สิได้เอาเป็ดเอาไก่ซ้ำนี่แหละเสื่องกันเอา ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงครับ เป็นปลาธรรมชาติปลาข้อนี่โตไส้เท้าแข้งเท้าขานี่แหละครับ เพราะว่าไม่ได้สูบจักเทื่อครับ เอาน้ำ <coughs> ขึ้นไปใส่ไปหด กกไม้กกไหลนะครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่ของเรานะครับ กบข้าวออกมานะครับ ก็จะแมนให้กันครับ แล้วผมมันกินอันนี้กัน มาเด้อพี่น้องนะครับ ทางจังหวัดหนองคายนะครับ อยากเข้ามา ดูพันไม้วิธีการศึกษาพันไม้นะครับ ที่สวนนกดอกไม้สดนะครับ บ้าน นาพิพานนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นี่เป็นคอไก่กันครับ ไก่แต่มันไก่มันตื่นแล้วล่ะ คอไก่ไว้เห็ดเลี้ยงไก่ไว้ไว้เพาะไว้อนุบาลมันนี่สินะครับเห็ดประตูปิดเปิดให้มัน แต่ตอนนี้มันกลับปล่อยปนเปกันไปครับ สงสัยสิหิวมั้งซุมนี้ ไก่หน่อยครับซุมนี้ เขาจะกินไก่เขาก็จับมาต้มนะนะครับ มีเบอร์ตัวอย่างครับอยู่ในนี่ นะครับมีฮอตแหคนนี้มา ไว้วานเอาไก่นะครับยามนั้นมันจับยากเนาะ <laughs> แต่นี่ก็จะเป็นบ่อเล็กนะครับ บ่อนี้ก็มีปลานะครับ แต่อาจจะเป็นพวกปลาธรรมชาติ นะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นบ่อทั้งล่างนะครับสองบ่อนั้นก็จะเป็นปลาเลี้ยงเด้อนะครับ <coughs> ทุกเช้านะครับ ผมก็ต้องย่างมาสำรวจแบบนี้ละ เป็นกิจวัตรของผมนะครับเมื่อนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มันก็บ่ได้ยากหรอกครับ ผม อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาเป็น10 ปีแล้วล่ะครับ10 กว่าปีแล้วก็สิได้ปานนี้ <laughs> นะครับ แต่ว่าเราก็ให้คำปรึกษาอยู่เด้อนะครับ ให้คำปรึกษาอยู่ ว่าสำหรับท่านใดที่อยากจะเฮ็ด อยากจะเฮ็ดอันเกษตรผสมผสาน <coughs> เฮ็ดแล้วได้หยังแน่นะครับ อันดับแรกนะครับ เฮ็ดแล้วได้ความสุขเด้อ เห็นสีเขียวแล้วมันสบายตาเนาะ นะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็ประมาณ 7 โมง 10 นาทีนี่แหละครับ นี่ครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ คือเป็นพืชที่ว่ากินได้นะครับ ผักขี้เหล็กก็มีได้ครับ ผักขี้เหล็กก็มี อันนี้พืช <laughs> อันนี้บ่แม่นพืชกินได้นะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงกินได้ <laughs> นะครับ ตัวนี้มันฮู้ครับผม มันบ่สนครับตัวนี้ จับเขาได้ เขาแหลมแหลม ขนปุกปุยครับตัวนี้ ยังลูก บราห์มันครับ <coughs> มันมักให้เฮาเกาตัวเพิ่นนี่ มักให้เกา แล้วก็จะมีอีกอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปต่อไปเด้อนะครับ จะเป็นโซนทั้งข้างๆ พุ้นว่าเฮ็ดสวนหยังแน่ มีปลูกหยังแน่นะครับ แต่มักตัวนี้ครับผม มีโชคนะครับ โชค เป็นไงอาการหลังโดนฉีดยาไปเมื่อวานนี้นะครับ คือฉีดยาบำรุงครับ สรีระได้อยู่ครับตัวนี้ งามอยู่ เปิ้นมาให้แสนแล้วครับ บ่ได้ขายเด้อนะครับ หิวหญ้าแล้วนี่ครับ เนี่ยเฟืองเขาอยู่นี่ แล้วก็สิมีอันที่ว่าไปซื้ออันกากมันมานะครับ เลี้ยงเล่นไปเท่านั้นแหละครับผม <coughs> เลี้ยงเล่นไป สำหรับอันพี่น้องเฮานะครับ ท่านใดที่อยู่โซนนี้ อยากเข้ามาเบิ่งมาศึกษาเบิ่งงานนะครับผม นะครับ พี่น้องทางอุดรหนองคาย หรือว่าทางกว้างทางไกลนะครับ อยากเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ดังไฟเด้อ ต้นปาล์มนะครับ มันใหญ่แล้วครับ มันก็บ่ได้เอาหมากเอาหยังดอก เฮาเฮ็ดเป็นฮ่มซื่อๆ นะครับ เอาหมากมันไปดังไฟครับ ดังติดดีแฮงนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยตานีนะครับ เป็นกล้วยใบนะครับ ตัวนี้สูงครับ สูง ตัวนี้สูงได้อยู่ประมาณ โอ้ย บ่แม่น 10 กว่าเมตรอยู่บ่ครับเนี่ย นะครับ ได้อยู่นะครับ เอาไว้หมกไว้หยังนะครับ <coughs> เอาไว้หมก เฮ็ดหมกเฮ็ดหยังอะนะครับ อันนี้ก็จะบ่มีหยังหรอกครับ เพาะลูกน้ำยุงลายครับนี่ จะได้เทออกกันนะครับ บางเทื่อบ่ได้เบิ่งครับ มันหลายแฮง เอาบ่ทัน นี่ครับต้นปาล์มนะครับ สังเกตบ่ครับ พวกใบม่อนใบหยังนี่ครับ พวกเขาเปิดเด้อครับ ผมมาขายอยู่ครับ อันกิ่งพันธุ์นะครับ อันจะเป็นฮากเป็นเหง้ามันเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาสับเอาตายมันแตก สำหรับผู้ใดอยากได้ไปปลูก ก็บ่แพงหรอกครับผม เสียค่าส่งเอาเนี่ย ก็เป็นง่าแบบนี้ครับ เป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้ครับ มันจะแตกมันจะเลื่อยขึ้นเลยนะครับผม จะเลื่อยขึ้น ปลูกก็สวยงามครับ เนี่ยครับ เบิ่งนู่นทางเทิงพุ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นออกด่างๆ นี่นะครับ อยู่เทิงต้นปาล์ม ตะลิงปิงกับเบิด อันนี้ใบด่างนี่นะครับ ใบด่าง ใบด่างนี่ โอ้ มันด่างดอก มันเป็นพันธุ์ของเขาอยู่แล้วครับตัวนี้ นะครับ พอเบิ่งงัวเสร็จแล้วครับ วันนี้ครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้มีราคาเนี่ย ตัวนี้เนี่ย นี่ นี่ครับ นี่ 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 แต่มาถิ่มไว้ แซมไว้ หดน้ำหดหยังเล่นไปครับ กินข้าวกินน้ำก็มากินอยู่นี่นะครับ อยู่สวน นี่นะครับ กะเพาะถิ่มไว้นะครับผม เขาเอาแต่อันนี้มาลงไว้ซื่อๆ มันก็ใหญ่แล้วครับเนี่ย ซุมนี้ครับ แม่นแท้ต้นใหญ่ๆ เด้อนะครับ มีราคาเลยครับผม คันขายบ่เป็น ก็ลองโพสต์ขาย ลองโพสต์หยังเบิ่งนะครับ ซุมื้อนี้ <coughs> ผมว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยก็คือสิบ่ได้แคบหรอกครับ คือสมัยแต่กี้นะครับ ซุมื้อนี้ออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์เนาะ นะครับ ไปได้นะครับ นะครับ แล้วก็มีต้นกระท่อมนะครับ ผมมีหลายต้นอยู่ สวนอยู่อีกหม่องหนึ่งครับ ถ้าเป็นกระท่อมนะครับ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยว่ากันเด้อนะครับ มื้ออื่นสิพามาเบิ่งโซนนี้ครับ บัดนี้ มื้อหน้าสิพามาเบิ่งโซนนี้แล้วกันเนาะ นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวนนกดอกไม้สดจังหวัดหนองคายครับผม ถ้ามีโอกาสได้มาเยี่ยมยามนะครับ ติดต่อเว้าจากันได้ ไทเฮา คนอีสานบ้านเฮาเด้อนะครับผม